สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นยามเย็นนะคะ ก็คือประมาณ 4-5 โมง วันนี้เรามีภารกิจ
ภารกิจ
วันนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ เพราะเราก็ไม่เคยทำ นะคะ
ประสบการณ์เลย
นี่ไง
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเราอะไรมาเนี่ย
รู้จักเปล่าคืออะไรเนี่ย ฮะเคยเห็นหรือเปล่า
คืออะไรวะ แต่กล้องไม่เคยเห็นนะ
อีแอบไง
หาไงเจอ
มันไม่ได้แอบแบบนั้นไหม
เอาเหรอ
นี่ทุกคน
อธิบายดิมีไว้ทำอะไร
มีไว้ดักอบ
ดักกบ
เออ
โอ้ดักกบดัก มันไม่เหมือนกัน
<laughs> อยากจะบอกว่าแบบนี้หาดูยากแล้วนะ เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาจะใช้ สานกันเองนะคะเป็นตอก
เป็นไม้สาร
ไผ่นะคะ เอามาสานแบบนี้เห็นไหม
ใช่สมัยนี้จะเป็นแบบใหม่เหรอ
แบบใหม่นี่
นี่
เป็นอย่างนี้จะสะดวกสบายกว่าแบบเมื่อก่อนนะเพราะว่ามันจะมีความทนทานมากกว่าแบบเก่า
อ๋อ
เพราะแบบเก่าเนี่ยมันสามารถผุพังได้เพราะมันเป็นตอกถูกไหมแต่อันนี้คือมันเป็น เหมือน อะไรอะ
ตะข่าย
ตะข่ายอะเออใช่
พลาสติก
มันก็พัฒนากันไปเรื่อยๆแหละ
เอาอะไรทำเหยื่อ
อ๋อแน่นอนเหยื่อเราต้องมีนี่ กระแตง
ฮะเอาก็แต่งทำเหยื่อ
มันอยู่ข้างในกระแตง
อ๋อ เอา
เน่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 เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู อาจารย์เห็นยัง
อะไรวะแบบ
แหม
อ๋อลูกปลาหมอ
ใช่ลูกปลาหมอนะคะก็ตัวไม่ใหญ่มากแบบตัวเล็กๆหรือว่าเอาแค่มันพอแบบ กินได้
เป็นเหรอเนี่ย
เอ้า ไม่เป็นก็ต้องไปแล้ววันนี้ เราก็จะไปหาที่ดักกบกันนะคะทุกคนคือดักตอนเย็นแล้วก็สามารถไปเลาะตอน
มันใหม่
ดึกๆหรือว่าเช้าเลยก็ได้แล้วแต่สะดวกนะ ก็มาดูกันของเนมมีทั้งหมด
หกหลัง
6 อันแล้วก็นี่นะอย่าลืม โอ้
ไป
ไม้ตอกหลัก
เก็บไปลุย
ไป ก่อนที่ฟ้ามันจะมืดเราจะมองไม่เห็น
ไปรถ เดินไป นะครับทุกคนไปลุย
Let's go ยามเย็นนะทุ่งนา ทุกคนเราก็จะมาดักหลังแรกกันนะคะก็ใส่ปลาไปก่อน
สักกี่ตัวสองสามตัว
ใช่ 2-3 ตัว
ไป
คือเหยื่อของเรา
นี่ขอ
นี่ เอ้าไม่ลงอีก นี่3 ตัว
เดี๋ยวแล้ว ลงได้ไหม จะมองยากหน่อยนะทุกคน <laughs> อยู่ในป่าข้าว เสร็จแล้วหนึ่งงาน
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาอีก หาที่คล้ายๆกันแบบนี้นะคะ
ใช่ เอาไป พอ
นี่
เฮ้ยแก่จัดได้ลงทำ
โคตรเนียนอะ
ต่อทุกคนไปลุย ตอนนี้เป็นหลังที่สามทุกคน
ใครทำไว้ก็ไม่รู้อะ ใครทำไว้ก็ไม่รู้
เอาไม่ได้ ทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะ ยังไม่เสร็จเลย
โอ้
โอ้โห ดูหน้าเลยมันครับ
เหงื่อแตกซกเลยไปทุกคนเดี๋ยวเราดึกๆเดี๋ยวเรามาเลาะกัน
โอเค ไป
ทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาไปเลาะแล้วนะคะเราก็จะไปเลาะกบที่เราดักกันไว้กันตอนหัวค่ำนะไปกันเลยนี่เนมีไฟหัว มาก
นี่ครับต้องใส่เสื้อแขนยาวครับทุกคน
แปลงร่าง
ไป
จะลื่นไหมเนี่ย
ค่อยๆเดินไป อย่าตกนะ ดูนี่เห็นไหม เห็นปะ
นี่ตัวหนึ่ง
ไหน
เนี่ย
อ้าว
ใช่ตัวเดียว เนี่ย
ไหน
เดี๋ยวเราค่อยมายกขากลับเพราะว่า ยังไงขากลับเราต้องเดินผ่านทางนี้เดี๋ยวไปเก็บอีสามอันก็หน้านู้นก่อน
ใช่ เย
เดี๋ยว้ค่อยกลับมาเก็บนะเพราะเราต้องกลับทางนี้
ไป ต้อง
ได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวมาลุ้นกัน ตื่นเต้นว่ะ อัน นี้
หมี
มี
ฟังเสียงฟังเสียง
เหมือนจะมีหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวเราจะแวะดูทุกอันแหละถ้ามีเดี๋ยวเราเก็บเลย
ลุย
เก็บกลับหมดเลยเดี๋ยวเราก็ อันไหนที่มันไม่เห็นตัวอย่าเนมเอาไปเทให้ดูที่บ้าน
ใช่อุ้ย
ว้าย
ไปแล้ว
นั่น เชือกเราอะ
พูมา
คือตรงเนี้ยมันหลุดเห็นปะ
ใช่
เนี่ย ขอบที่สานไว้อะเสียดายอะ
ย้าย
เห็นตัวนึงยังใหญ่เลย
เดี๋ยวเราย้ายลูกปลา
เอาอันนี้ย้ายเพราะว่ามันไม่มีกบอะทุกคน
ปลาอยู่ไหม
เดี๋ยวเราไปเก็บตัวที่ว่า
เห็นแล้ว
เราผ่านเช็คมาแล้ว เนี่ย
มองไม่เห็นว่ะ
เนี่ย
ใช่แล้วมีกบด้วยนะทุกคน
เนี่ยเห็นไหม
นี่มีหัวนี้
จะดันออกอยู่แล้วเนี่ย
ดันออกเป็น พลาสติก
ใช่แอบใหญ่ๆ แอบกลมๆ
ดูสิยังอยู่ไหมเอ่ย
บอกแล้วว่าระวังตก ตกเลย
บอกใคร
บอกตัวเอง อันนี้คืออันแรกที่เราดักไว้แต่แรกเลยนะ เราไปกับกบ เนี่ย
อุ้ยนี่
กบหนาของแท้
โอ้โหตัวใหญ่
โอ้โห
ดูดิ
นี่ทุกคน นี่ตัวจิ๋ว
มีข้างบนนี่ตัวใหญ่
เออว่าสองตัว อุ้ยสองตัวเลยนี่
ใช่
ไม่มี
มา
แต่ปลาหมอหายอะ
หายไปได้ไง
เหลือตัวเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บกลับก่อน
เขาสนุกอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันดีกว่า
เอาครับเขย่าเขย่าไปแล้ว
สองตัว กบเนี่ย ฉลาดนะ มันออกไอ้นี่เองได้
มันมีตีน
นี่อันนี้ก็คือผลประกอบการของวันนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวอยู่ที่นู่นอันหนึ่ง
ใช่แล้วดักทิ้งไว้ คือตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวเนมให้ตากล้องอ่ะไปเลาะ แต่ว่าเนมคงไม่ไปเพราะว่าเนมเอาแค่กลางคืนนี่แหละ แค่กลางคืนก็เดินขาลากแล้ว
คนก็ไม่ตื่น
นะก็ถ้าใครชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจเนมด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายครั้งแรกก็รอดแฮวแล้ว